รู้ไหมคะว่าวันหนึ่งเราหายใจเอาอากาศเข้าไปมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลิตร คิดง่ายๆเลยนะคะว่าแค่น้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวันเรายังดื่มจนแทบตัวแทบแตกเลย แล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลิตร ถือได้ว่าเยอะมากๆ หากเราหายใจสูดอากาศที่ไม่ดีเข้าไปจะต้องส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเราอย่างแน่นอน และในอากาศไม่ได้มีแค่ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เรากังวลกันเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีทั้งไวรัส แบคทีเรีย แล้วก็ก๊าซพิษต่างๆ ดังนั้นเครื่องฟอกอากาศถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่ ห้า ที่ หก ของแต่ละบ้านเลยก็ว่าได้ แล้วปัจจุบันมีรุ่นใหม่ๆออกมามากมายตั้งหลายรุ่น ประสิทธิภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเครื่องฟอกอากาศจาก Philips รุ่น เอ ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า รุ่นนี้ดียังไง เดี๋ยววันนี้แจ๊ดมาเล่าให้ฟังกันค่ะภายในกล่องนะคะจะมีเครื่องฟอกอากาศ ปลั๊ก แล้วก็คู่มือมาให้ ด้วยดีไซน์แบบมินิมอล ทำให้สามารถเข้ากับบ้านได้ทุกสไตล์
การันตีด้วยรางวัล Red Dot Design Award สองพันยี่สิบสอง และ ไอ เอฟ Design Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ทางด้านบนของเครื่องฟอกอากาศเป็นช่องที่ลมออก วงกลมตรงกลางเป็นแผงควบคุมเอาไว้ควบคุมเครื่องฟอกอากาศ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด
ตรงนี้เป็นปุ่มเลือกโหมด ซึ่งมีทั้งหมด ห้า โหมดการทำงาน คือ โหมดอัตโนมัติ โหมดความเร็วระดับหนึ่ง โหมดความเร็วระดับสอง โหมดเทอร์โบ และโหมด Sleep ค่ะ ทางด้านบนเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi บอกสถานะการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวเครื่อง ไอคอนรูปไฟเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าจอ หากกดปุ่มค้างไว้ จะเป็นการสลับหน้าจอการแสดงผลระหว่าง ดัชนีสารก่อภูมิแพ้ในร่ม และ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ซึ่งค่าต่างๆ จะแสดงผลเป็นตัวเลขที่หน้าจอ และส่งผลกับสีไฟของวงแหวนด้วยเช่นกัน
สัญญาณไฟสีแดงที่เป็นเหมือนแปรงอันนี้นะคะ เป็นการแจ้งเตือนการทำความสะอาดแผ่นกรอง ส่วนรูปแผ่นกรองเป็นการแจ้งเตือนการเปลี่ยนแผ่นกรอง ตรงนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องคอยกังวลว่าควรจะเปลี่ยนแผ่นกรองเมื่อไหร่ มากันที่ด้านหลังเครื่องฟอกนะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับอนุภาค เมื่อถอดฝาปิดด้านหลังออก จะเป็นที่ใส่แผ่นกรอง Nano Perfect ค่ะ Philips เอ ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า รุ่นนี้ สามารถกรองอนุภาคต่างๆได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ไมครอน พูดง่ายๆว่ามีขนาดเล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง แปดร้อย เท่า
ละเอียดกว่า HEPA Standard หนึ่งร้อย เท่า โดยสถาบัน iUTA
และยังผ่านการทดสอบ Life Virus สามารถกำจัดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ไวรัส เอช วัน เอ็น วัน และแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากสถาบันระดับโลก Airmid อีกทั้งยังผ่านการทดสอบกับโคโรนาไวรัสอีกด้วย กำจัดสารก่อภูมิแพ้จากสัตว์ ไรฝุ่น เกสรดอกไม้ และสปอร์เชื้อราต่างๆได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทดสอบโดยสถาบัน ECARF
และยังสามารถกรองอากาศให้สะอาดได้ภายใน สิบ นาที มีค่า ซี เอ ดี อาร์ สามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งค่า ซี เอ ดี อาร์ ย่อมาจาก Clean Air Delivery Rate เป็นอัตราการสร้างอากาศบริสุทธิ์ที่จะทดสอบกันภายในห้องแลบเท่านั้นค่ะ โดยเขาจะทดสอบกับตัวอย่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ ฝุ่นละออง หรือว่าเกสรต่างๆ ซึ่งค่า ซี เอ ดี อาร์ หากมีค่ายิ่งสูงก็จะยิ่งดีค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้นะคะ คือการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งทาง Philips ก็มีแอป Clean Home Plus ที่เอาไว้ดูค่า Air Quality ได้จากมือถือของเราเลยค่ะ สามารถสั่งเปิดปิดเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลา แม้เราไม่อยู่บ้านก็สามารถควบคุมเครื่องฟอกอากาศได้ และยังบอกสถานะของฟิลเตอร์ เราจะได้ทราบว่าควรเปลี่ยนฟิลเตอร์เมื่อไหร่ และสามารถสั่งซื้อผ่านแอปได้เลยทันที ตอนทำความสะอาดบ้านนะคะ จะต้องเป็นช่วงที่แจ๊ต้องอยู่กับพวกฝุ่นหรือควันต่างๆ แน่ๆ ยังไงก็หนีไม่พ้น เพราะงั้นแจ๊จะชอบเปิดเครื่องฟอกอากาศ Philips ตัวนี้ ให้เขาช่วยกรองอากาศให้บริสุทธิ์ขณะทำความสะอาดบ้านไปด้วย เพราะว่าเขากรองอากาศได้เร็วมากๆ มั่นใจได้เลยค่ะว่าเราได้อากาศสะอาดสูดได้เต็มปอดอย่างแน่นอน ใครที่กังวลเรื่องฝุ่น ควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ไวรัส หรือว่าแบคทีเรียต่างๆนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะซื้อเครื่องฟอกอากาศรุ่นไหนดี ยังไงก็ลองดูตัว Philips เอ ซี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ไว้พิจารณาด้วยค่ะ แต่แจ๊สเชื่อได้เลยว่าถ้าได้ลองแล้วจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน วันนี้แจ๊สก็มาแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JazziiMe ไว้ด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย